ยายสมรเนาะ
ใช่ค่ะนานเลยแหละ
ปีหนึ่งไหม
ยัง
เฮ้ย
<laughs>
เจ้า
ทุกท่าน
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มา
ก็ให้เพิ่นไปนานแท้
อ๋อไม่ได้ทำขนมแล้ว
ทำอยู่ค่ะทำอยู่
โอ้ไม่เหมือนเลยนะยายสมรเข้าไปยืนใกล้ๆเลยดาว
ค่ะ
TikTok เร็ว
<laughs>
เออสวยอีหลี
จ้า
โอ้สวยมากเลยอ่ะ
แกหายไปนานเลยนะ
ค่ะ
ขายขนมหวานนะ
ใช่ที่ว่ามารถเข็นรถมอไซค์พ่วงมอไซ
ไม่ไม่มอไซค์ค่ะ
โอ
ค์พ่วงกับแฟนเพิ่นน่ะนะ
้
มามาคนเดียวค่ะมาคนเดียว
ที่เพิ่นมามีตะกร้อมีนู่นมีนั่นน่ะตอนเช้ามาทุกวันนั่นน่ะ
โอ
ค
้
ใช่ไหม
น
ฮะ
ก็ตอนเช้า
หนูไม่มีแฟน
ไม่ที่ว่าเจ้ามาขายก็มา
หนูไม่เคยมาขายตอนเช้าขี่
ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เออก็ขี่มอเตอร์ไซค์มานั่นแหละที่เจ้ามีขนมหลายๆอย่าง
มอเตอร์ไซค์มาคนเดียว จำคนผิดแล้ว
เริ่มแรกที่เรามาอยู่กกอกก็เห็นเพื่อนเลยไง
นั่นแหละ ใช
อืม่
ผมยังมีเบอร์อยู่เลยนี่
อืม ลุงจิมมี่มีเบอร์
เออยายสมร
ทำไมหายไปนานจัง
จำคนผิด
นะน่าไปทำธุรกิจอะไร
<laughs> ค่ะ ทำนาค่ะทำนา <laughs>
ทำนาเหรอทำนาทำไมไม่แล่เลยอ่ะ
ทำไมสวย
นะ เราทำ YouTube เรายังแล่เลยนะนี่นะ
ค่ะ
<laughs> ไม่แล่อย่างเดียวนะเขียวเลยนะ
ยังยังสั่งได้อยู่นะขนมนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวช่วง
ช่วงมีงาน
เดือนเดือนอะไรนะธันวาเนาะ
สิบธันวา
อ่าสิบธันวาฉลององค์ปู่นะก็จะได้อุดหนุนเด้อ
ค่ะ
FC ท่านใดที่ต้องการสั่งขนม
อืม
มีขนมอะไรบ้างนะ
ขนมใส่ไส้
ขนมใส่ไส้ไงแกก็ทำแต่ก่อน
อืม
ก็มีหลายๆอย่างน่ะ
มีขนมใส่ไส้แล้วมีอะไรอีก
ขนมต้ม
ขนมต้มแล้วก็ขนมถั่วแปบแล้วก็อะไรอีกนะ
ขนมถั่วแปบ หลายอย่างค่ะ
จำไม่ได้มาหลายอย่างอยู่
โอ้นานนะจำไม่ได้เลยเนาะยายเนาะ
จ้า ไม่ได้มา
ใช่
ไม่ได้กินนานแล้ว
ไม่ได้มาจะ ครึ่งปีแล้วมั้งคะ
โอ้สวยขึ้นนะโอ้
<laughs> คราวก่อนก็พาคณะของเยอรมันมาไงจำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย
อืม
เอาทำไมไม่รู้จักคณะเยอรมัน
คณะของเยอรมันเป็นน้าหนูหนูพามาพามารถตู้หนึ่ง
โอ้แล้วเราไปอยู่ไหนแล้วทำไมไม่รู้เนาะ อืม
ลุงจิมมี่ไม่อยู่
โอ้
อืม
ก็มาเป็นคันรถตู้
ถ้าสมมุติว่าเดินผ่านเมื่อกี้ถ้าไม่ทักในจำไม่ได้เลยนะ
<laughs>
เราก็ขี้เหร่ลงขี้เหร่ลงเพื่อนก็สวยขึ้น
จ้ะเดี๋ยววันหน้าจะใส่หมวกแล้วก็ใส่เสื้อแม่ค้ามา
ใส่แม่ค้ามาแล้วจำแม่นเลยใช่
เออ
<laughs> ค่ะ
ไหม
โอเคโอ้มากับเพื่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ดีแล้วดีใจด้วยดีใจด้วย
ค่ะค่ะ
มีอะไรก็เข้ามานะ
ค่ะ
โอเคไปยายพาเพื่อนเลาะ
อืม เปิดล้อแล้ว
หาพาเพื่อนเลาะเด้อ
ร้อนแล้วค่ะร้อนแล้ว
หุ่นเพื่อนเพิ่นหนึ่ง
โอ
เปิดล้อแล้วเพิ่นมาตั้งนานแล้ว
้ ออกมาตั้งนานแล้วบ่
ค่ะ
นู่นรถจอดอยู่ข้างนอก
โอ้ คนมีรถมันมันมีรถยนต์แล้วนะดีใจด้วยเด้อ
รถเขารถเขาไม่ใช่รถเรา
สวัสดียายสมรสวัสดีค่ะ
รถเขา โอ้ยจำไม่ได้เลยทุกท่านลองไปดูคลิปย้อนหลังเด้อว่า
ค่ะ ค่ะแม่ค้าขนมหวาน
แม่ค้าคนนั้นกับคนนี้ไม่เหมือนเลย ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยจ้า
นี่นะครับทุกท่านนี่ เราจำได้แล้วนะ แต่สมรน่าจะจำไม่ค่อยได้
จำได้ขนมเพิ่นมีอยู่เจ้าเดียวมาขาย
เออโอ้ย ไปแล้ววะกลับแล้ววะ
บ่าวมืด
โอ้
คือกลับแล้วแท้
กลับแล้ว วันนี้บ่าวมืดนะครับ
วันนี้เงียบนะคะลุงลุงไม่อยู่มันเลยเงียบนะคะ FC
ให้คะแนนเต็มร้อยเลยรักลูกหลานดีใจด้วยนะวันนี้นะ
เพราะว่าลุงก็ไปอะไรนะไปกกอกกับป้านะมันก็เลยเงียบ
ท่านใน
วันนี้เงียบหมดเลยนะคะ ยาชิก็กลับ สาวปานก็กลับมันก็เลยเงียบนะคะ FC วันนี้เงียบมากแม่ดาก็กลับ
สวยมากเลย
ก็เลยไม่รู้จะให้ดูอะไรนะคะ เดี๋ยวยายก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะ ไปหาซักผ้านะคะ เมื่อกี้แอนแฟมิลี่ก็ขี่รถไป เอาผ้าไปซักกับลูกเขาละ ยายจะไลฟ์สั้นๆนะคะไลฟ์จะไลฟ์สั้นๆเหมือนกับอ่า แล้วก็ให้ FC เข้ามาดูย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ คุณอะไรนะ คุณมีอะไรนี่ มีอะไร
โอเคครับ
ยายเลี้ยวก็ไปเห็นต้นหนังสือเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีสี่สิบท่านจ้า
วัด นะครับ
มาอัปเดต
เป็นวัดน้องใหม่ของ
มาอัปเดตบันไดให้ดูนะคะนี่
เป็นเสื้อน่ารักน่ารัก
อยู่กับลุงจิมสองคน
เสื้อคอกล่อง
นี่นะคะ
โลก
วันนี้ตั้งแต่เช้ามายายเพิ่งลงคลิปแรกบ้านเสือ แล้วก็คลิปที่สองบ้านลุงวาง
ได้เลยนะครับ กับทางแอดมินเลยนะครับ
นอกนั้นก็ยังไม่มีคลิปอีก ฝากดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ
ป้าสมอนได้เห็นเสื้อหรือยัง
เสื้ออะไรคะ เห็น
เสื้อมาใหม่อ่ะ
อ๋อเสื้อป้านั่นเหรอ
อ่ายังไม่เห็นตัวจริงเห็นแต่ในรูปนะสวยมาก
เห็นแต่ในรูปเห็นแต่ส่งมาในไลน์
ครับ
เห็นแต่ในป้าใส่อยู่
แล้วก็ฝากเสื้อนิกกี้ด้วยนะครับเสื้อนิกกี้นะครับนิกกี้สตอรี่ตอนนี้
คุณไม่ คิดอะไร
ยังเหลืออยู่แปดตัวนะ
ไม่คิด ด่าอะไร
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาติดตามรับชมนะคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ
พูด ชื่อใช่ไหมคะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผ
อ้าวไปแล้วบอก
ม นะครับ โอ้มาดูด้านหน้านิดนึง
เดี๋ยวจะให้ FC ดูเหมือนกัน
ก่อนจะ